สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับผมผู้บ่าวไทยบ้านติ๊กติดตรงครับผมวันนี้เรามาชมบรรยากาศการเล่นว่าวนะครับผมที่บ้านหนองผืออำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม นี่เรามีคอว่าวครับเซียนว่าวครับ แนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรครับ ชื่อหยังชื่อหยัง
อยู่นู่นครับ
ฮะ
อยู่นู่นครับ
ชื่อนนท์โอ้น้องนนท์ครับ ได้สนูว่าวอย่างสวยเลยครับนี่ เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงกันครับ เพราะขนาดไหนได้วัดความยาวมาบ่
บอก
บ่ได้วัดเนาะ ดูครับหน้าตาของสนูว่าวเขาครับ อันนี้เฮ็ดจากอีหยังนี่บักละ
ครับ
นี่
เปิ่นครับ
เปิ้นเสียกมัดลังบ่
ครับ
เชือกมัดลังครับนี่ สวยงามเลยทีเดียวครับผมหูโค้งสวยงามเลยครับเฮ็ดเองบ่บักละหรือไผเฮ็ดให้
หลวงปู่ยังไงครับ
หลวงปู่เฮ็ดให้ <laughs> หลวงปู่เฮ็ดให้ครับผม หลวงปู่ครับของพระธรรมครับขลังครับขลังแน่นอน ชมเสียงกันเลยครับผมอ่ะบักหลาเดี๋ยวร้องแกงให้ท่านผู้ชมเบิ่งไงอ่ะร้องแกงเบิ่งเสียงดีซ้ำไหนไปแกงเหมือนเดิน
เอาหลายเสียงเลยเด้อ
เอาเต็มที่แล้วตามถนัดเลยมาใกล้ๆก่อนใกล้ๆก่อนตั้งเขาก่อน ตั้งข้างเดียวบ่
ครับ
ตั้งเพื่อหยังตั้งเพื่อหยัง ให้มันตึง
ครับ
ให้เสียงมันดังดีโอ้คันเขาบ่ตั้งมันเป็นได
ครับ
มันบ่ดัง
วันนี้แต่จังเรื่องกับผู้ใด
โอ้แต่ว่าส่วนมากเสียงมันจะเป็นไงเสียงเถ่าบ่ เสียงเถ่าอ่ะโอเคลองแกล้งเหมือนกันนะ <laughs> ชมครับชม โอ้โหดังดีครับ
อันไหนมาใส่กล่องเลย
หันหนาวพี่ปักหลาหันหนาวพี่นี่ โอ้โหดังดีครับผมโอเค ถ้าวันนี้มีลมเราคงได้ชมบรรยากาศการเอาสนูว่าวติดว่าว แล้วก็จะมีว่าวแบบใส่ไฟด้วยนะครับผมสวยงามเลยทีเดียวนะครับผมแต่วันนี้นะครับมันมีลมแบบแผ่วเบามากเลยครับผมเราต้องรอช่วงดึกครับถ้าช่วงดึกมีลมเขาก็จะปล่อยว่าวให้เราได้ดูกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปลุ้นช่วงดึกครับว่าจะมีลมหรือเปล่าครับผมไปลุ้นกันครับ นี่ครับเซียนว่าวอีกหนึ่งคนครับผม
ครับ
ซื้อว่าไหนก่อน
ชื่ออ้นครับ
ซื้ออ้นเนาะ นี่ครับผมได้สนูว่าวมาให้เราได้ชมกันด้วยครับผมยาวเท่าไหร่ก่อนบักลาเนี่ย
150 เส้น
ยาว150เซนครับใบมันอะไร
ใบ100ครับ
ใบ100นะครับผม แปลอีสานเป็นไทยครับ <laughs> บ้านนี้ เดี๋ยวจะฝ่าแกง
ครับ
เสียวไปติดใส่วาวตัวใดบ้านนี้
ตัวนั้นครับ
โอ้นี่บ่ที่ข้างหลังนี่บ่ โอ้นี่ครับผมวาวครับวาวมียักตัววาวมียักตัว
มีลำเดียวครับ
วาวมีลำเดียว ก็นึกว่ามีว่าวหลายตัวนะครับผมก็เลยถามดูว่าไปติดว่าวใส่ตัวไหนนะครับปกติเนี่ยว่าวติดสนูนะครับจะเป็นว่าวสองห้องนะครับผมแต่อันนี้หลานนะครับหลานเขา ใส่ว่าวแบบนี้นะครับผมแล้วว่าวแบบนี้สามารถติดใส่สนูได้กี่ตัว สองตัวก็ได้เนาะสองตัว คุณลุงบอก สองตัว
ครับ
เขาสิได้เบิ่งบรรยากาศการปล่อยว่าวบ่ลมก็คือบ่มีแต่
บ่รู้กันครับว่าลมกับท่านได้มาครับ
บ่รู้กัน กะลุ้นกันเนาะ
รอเบิ่งลมกันครับ
รอเบิ่งลมแต่ว่าก่อนอื่นเฮาไปฟังเสียงสนูว่าว
ครับ
นะไปเราไปแกว่งที่นู่นครับโล่งๆตรงนี้ไม่ได้ครับเดี๋ยวมันชนเสาครับ เดี๋ยวเสาหัก เดี๋ยวเสาหัก ไปหน้าบ้านไปหน้าบ้าน
ไปหาบ้านครับ
หน้าบ้านดีกว่า ผู้ใดเฮ็ดให้ก็บักละ
ตาเฮ็ดให้ครับ
ตาโอ้เฮ็ดงามอีหลีครับนี่
ครับ
ทำสวยเลยครับผมเพิ่นเฮ็ดขายบ่นอ
ก็
ขายบ่
ขายอยู่ครับ
ขายอยู่เนาะ
มี คนรุ่นอ้ายอยู่โรงเรียนแหน่ครับก็บางเทื่อก็มาซื้อครับ
โอ้มีคนซื้อด้วยนะครับผมไม่ใช่ว่าทำขายแล้วไม่มีคนซื้อ ทำขายมีคนซื้อด้วยนะครับผม อ่ะมาฟังผลงานกันดูครับ ถ้าดังเพาะนะครับผมถ้าดังเพาะ ชอบใจสนใจก็สามารถติดต่อมาได้เดี๋ยวผมให้เบอร์เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับผมสามารถติดต่อซื้อได้นะครับผมอ่ะโอเคลองแกงเบิ้งบักละ ไว้ๆกันนะ เอาไว้ๆกันนะ คอยบัดนี้คอย เอาไว้ ขอบคุณมากขอบคุณมากเสียงก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเพราะเลยทีเดียวนะครับผมมี หลายเสียงหลายจังหวะนะครับผมถ้าลมเบาก็จะอีกเสียงหนึ่งถ้าลมแรงก็จะอีกเสียงหนึ่งนะครับผมถ้าใครสนใจก็สามารถ ติดต่อมาได้ครับผมตามเบอร์โทรข้างล่างคลิปนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมเรามาลุ้นช่วงดึกๆนะครับผมว่าเราจะได้ชมบรรยากาศการปล่อยว่าวหรือเปล่านะครับผม เพราะว่าว่าวที่นี่นะครับผมเขาจะนิยมติดไฟด้วยนะครับผมสวยงามเลยทีเดียวนะครับผมดวงเมื่อกี้ติดไฟปะ
ติดไฟครับ
ติดไฟเหมือนกันนะครับผม เรามาลุ้นกันนะครับผมช่วงดึกๆถ้ามีลมเราได้ชมแน่นอนครับผมช่วงจังหวะที่เรารอลมนะครับผม ขอถามรายละเอียดเกี่ยวกับสนูและก็ว่าวนะครับผมเผื่อใครสนใจนะครับจะได้เป็นช่องทางติดต่อได้ง่ายขึ้นนะครับผมขายจังไดนี่ครับนี่สนูสิ
ตัวนี้ แล้วแต่ที่พูดกันเลยความยาวครับ
ความยาว ขั้นกัน150 เซนสิจักบาทครับ
เขาขายประมาณ500ครับ
500เนาะ500 บาทนะครับผมถ้า150 เซนนะครับแล้วก็คัน100 เซนล่ะครับ
100เส้นนี่ก็ เดี๋ยวแต่สิเว้ากันได้เด้อบัดนี้
แล้วแต่สิเว้ากันได้
แม่น
<laughs> แล้วแต่จะคุยกันได้
เออ
ถ้าถูกใจไม่มีคำว่าแพงนะครับผม
แม่น
แล้วก็ตัววาวล่ะครับ
ตัวว่าวนี่เขา
จัง เช่นอันนี้สูงเท่าไหร่นี่ครับ สูงเท่าไหร่ตัววาว
150คือกัน
150อันนี้เคลื่อนวาวหยังครับ
แม่น ว่าวเขาเอิ้นว่าวเครื่องบิน
ว่าวเครื่องบินนะครับผม เขามัดเข้าทางนี้เลยบ่
แม่นปฏิมัติเข้าตัวนี้
ลองเปิดไฟให้ได้บ่เปิดไฟเบิ่งครับ
เปิดมันเดี๋ยวมันไปยังบ่ บ่เบิดขึ้นเนาะ
เปิดหมดขึ้น โอ้ติดอยู่แต่
ประดับไฟ
นี่ครับผม จักบาทครับนี่เขาขายดวงหนึ่ง
ประมาณ1,000
ดวงละ1,000ครับติดผ้าร่มอย่างดีครับผมเล่นได้ทนเล่นได้นานครับผม เล่นได้ทนเล่นได้นานติดผ้าร่มอย่างดีนี่ครับชมใกล้ๆเลยครับ ดวงละ 1,000 บาทอันนี้ ถ้าสูง150นะครับผม150เซน 1,000นะครับ รับรองว่าเล่นได้คุ้มแน่นอนนะครับผมถ้าถูกใจไม่มีคำว่าแพงอันนี้ขอย้ำประโยคนี้นะครับผม ถ้าน้อยลงมาอีก ประมาณจัก 100เซนนี่จักบาทครับ
แม่น ประมาณ700 บาท
700เนาะ700 บาทครับผม อันนี้ ช่างอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมอำเภอเมืองบ้านหนองผือครับผมเขามีบริการส่งบ่หรือว่าต้องมารับเองหรือจังไง
ผมมารับเอง
โอ้ต้องมารับเอง เอาใกล้ๆยังไงก็ต้องมารับเองครับผมสรุปว่านะครับเพราะว่าช่างไม่ค่อยว่างนะครับผม มีงานหลายอย่างนะครับ
ถ้ามีสั่งก็สั่งก็จังเฮ็ดนะ
อ๋อทำตามสั่งนะผมเราไม่ได้ทำเป็นสต็อกไว้นะครับ ถ้าสนใจก็โทรมาสั่งเอานะครับผม เขาเฮ็ดว่าวสองห้องน้ำบ่
มีกัน
ว่าวสองห้องก็ทำนะครับผมถ้าใคร
เพราะว่าหมู่นี้มัน แล่นอยู่ง่าย
อ๋อมันเบา
อยู่ง่ายอ่ะ
มันมีช่องรับลมเนาะ
แม่น
เนี่ยมันมีช่องรับลมครับเนี่ยดูครับเนี่ยมันจะมีช่องรับลม
ถ้าอยากให้มันสายมันก็บ่ยากก็คือธนูนี่ต้องปลูกต่ำลงมา
อ๋อถ้าต้องการให้ใส่ก็ต้องผูกต่ำลงมาเป็นเทคนิคครับผม
ปลูกต่ำลงมา แต่มันบ่อยากให้มันสายมันอยากมันนิ่งก็ขึ้นไป
อ๋อครับผมสองตัวนะครับผมสนูว่าวครับ
แต่ว่าใช้สองตัวได้แต่ว่ามันดังบ่ม่วนพูดง่ายๆแม่มันมั่ว
อ๋อมันเสียงมัวเลย เสียงกลอมกันมัวเลย
มันไป
<laughs> แยกเสียงไม่ออก
คนละทีบเลย
ครับผม
บางทีตัวนึงเสียงน้อยตัวนึงเสียงใหญ่
ครับ
สรุปว่าวันนี้ไม่มีลมให้เราได้ปล่อยว่าวนะครับผม ไปดูคลิปหน้ากันเลยครับผม วันพรุ่งนี้ครับ บรรยากาศการปล่อยว่าวม่วนซื่นโฮแซวแน่นอนครับผม รับรองว่าเยี่ยมยูดแน่นอนครับผม